ประกันสังคมมาตรา 40 นะครับสำหรับฟรีแลนซ์นะครับ คนที่ทำอาชีพอิสระนะครับประกอบอาชีพอิสระก็สามารถที่จะใช้ประกันสังคมมาตรา 40 ได้เรียกว่าเจ็บป่วยนอนพักได้รับเงินทดแทนนะครับสูงสุดถึง 90 วันนะครับ มีเงินทดแทนให้คุณมีเงินช่วยเหลือนะครับมีเงินทุพพลภาพมีเงินยามแก่ชรา รวมถึงสงเคราะห์บุตรด้วยนะครับ ดิวดีๆแบบนี้นะครับมาตรา 40 สำหรับ ผู้ประกอบอาชีพอิสระโดยเฉพาะนะครับ แน่นอนละหลักประกันสังคมนะครับหรือ สิทธิประกันสังคมมีทั้งหมด3มาตรานะครับ ได้แก่มาตรา 33 ที่อยู่ในภาคเอกชนในสถานประกอบกิจการต่างๆนะครับที่มีนายจ้าง ส่งให้นะครับแล้วก็มาตราผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะครับมาตรา 39 นะครับสำหรับผู้ที่เคยอยู่ในมาตรา 33 และลาออกมานะครับ และประสงค์ที่จะส่งประกันสังคมต่อก็อยู่ใน ส่วนของมาตรา 39 นะครับและมาตรา 40 เป็นมาตราที่เราจะมาพูดกัน นั่นคือมาตราสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับที่ไม่เคย อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาก่อนนะครับหรืออาจจะเคยแต่พอหลุดมาแล้วนะครับ ไม่ส่งต่อรวมถึงหลุดจากมาตรา 39 แล้วนะครับ ก็จะมีสิทธิ์เหลืออยู่เพียงแค่มาตรา 40 ซึ่งมาตรา 40 มีสิทธิ์ ทั้งหมด 5 สิทธิ์สำคัญนะครับ คือสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยในกรณีประสบอันตรายหรือกรณีเจ็บป่วยนะครับและสิทธิทุพพลภาพสิทธิ์ เวลาเราเสียชีวิตนะครับผู้ประกันตนเสียชีวิตสิทธิผู้ประกันตนชราภาพก็จะมีเงินนะครับในกรณีชราภาพด้วยแล้วก็สงเคราะห์บุตรนะครับสำหรับใครที่มีบุตรนะครับแน่นอนเวลามีลูกคนหนึ่งก็ต้องมีภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับที่จะต้อง support ลูกนะครับ ประกันสังคมก็จะช่วยในส่วนนี้นะแต่ไปดูว่าเป็นยังไง ประกันสังคมมาตรา 40 ก็แยกเป็น 3 ทางเลือกนะครับสำหรับ ให้เลือกจ่ายกันนะครับโดยแต่ละทางเลือกนะครับก็จะครอบคลุม นะครับกรณีไม่เหมือนกันทางเลือกที่1นะครับจ่าย70 บาทนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครองเพียงแค่3กรณีคือกรณีที่ได้รับเงินทดแทนเจ็บป่วยหรืออันตรายนะครับ ทุพพลภาพแล้วก็เสียชีวิต ในส่วนของกรณีที่2นะครับ จ่าย100 บาทจะได้สิทธิพิเศษ4กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายทุพพลภาพเสียชีวิตแล้วก็ชราภาพที่จะได้รับเป็นบำเหน็จนะครับ ส่วนทางเลือกที่3จ่าย300 บาทได้รับสิทธิคุ้มครอง5กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย ทุพพลภาพหรือเสียชีวิต แล้วก็ชราภาพได้รับเป็นบำเหน็จรวมถึงการสงเคราะห์บุตรด้วยนะใครมีบุตรทางเลือกที่3เหมาะอย่างยิ่งนะครับ เรียกว่าไม่ว่าจ่ายน้อยจ่ายมากนะครับมันก็จะมีสิทธิ์สำคัญ ได้แก่สิทธิ์ที่เราจะมาเจาะประเด็นคือสิทธิ์กรณีเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ ประกันสังคมสามารถสมัครได้ง่ายๆนะครับที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งหรือเดี๋ยวนี้ก็ทางเว็บไซต์นะเข้าไปในเว็บไซต์ได้กรอกข้อมูลแล้วก็สามารถจ่ายผ่านนะครับเคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือแอปพลิเคชันได้เดี๋ยวนี้มันจ่ายง่ายแล้วนะ เรามาดูสิทธิ์ความคุ้มครองที่เราพูดถึงนะครับตั้งแต่ในสไลด์แรกของคลิปวิดีโอนั่นคือ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับจะได้รับเงินค่าเงินทดแทนการขาดรายได้นะ เพราะว่าอาชีพอิสระอย่างเราเนี่ยเวลาเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายนะครับที่จำเป็นจะต้องรักษาตัวหรือแม้กระทั่ง ไม่ได้รักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเป็นผู้ป่วยนอกแต่แน่นอนล่ะเจ็บป่วยมันก็ต้องเข้าไป พักรักษาที่โรงพยาบาลแม้จะไม่ได้เยอะแม้จะไม่ได้ถึงขั้นนอนพักรักษาก็ยังมีเงินชดเชยการขาดรายได้ในวันนั้นนะครับเพราะว่าวันนั้นน่ะคุณต้องหยุดงานนะครับคุณต้องหยุดจากภาระหน้าที่ของคุณนะครับทำให้ขาดรายได้เพราะนั้นประกันสังคมมองเห็นสิ่งนี้นะครับเรามาดูกันผู้ป่วยในนอนพักรักษาตัว1วันขึ้นไปนะครับ จะได้รับวันละ300บาทนะครับของทุกๆทางเลือกเลยนะครับดูทางเลือกให้ดีนะ ได้รับ300บาทในกรณีผู้ป่วยนอก ไม่นอนโรงพยาบาลใบรับรองแพทย์ให้หยุด3วันขึ้นไปจะได้รับวันละ200บาททั้ง3กรณีเลยเงื่อนไขการรับสิทธิผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกหยุดรวมกันทางเลือกที่1และที่2นะครับไม่เกิน30วันต่อปีเท่านั้น ทางเลือกที่3นี่สิทธิพิเศษเลยไม่เกิน90วันต่อปี นั่นก็คือสามารถใช้สิทธิ์ได้เต็มแม็กเลยทีเดียวนะครับ ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลหยุดไม่เกิน2วันปีละไม่เกิน3ครั้งนะครับ ทางเลือกที่1และทางเลือกที่2จะได้ครั้งละ50บาทนะครับแต่ทางเลือกที่3จะไม่ได้คุ้มครองนะ ในกรณีที่หยุดไม่เกิน2วันเนาะ เอาละเราพูดในเรื่อง การประสบอันตรายนะครับการเจ็บป่วยรับค่าเงินทดแทนการขาดรายได้ไปแล้วนะครับ ในฐานะที่จะพูด ทั้งทีนะครับก็เอาให้ครบเลยเพราะนั้นผมจะพูดในกรณีทุพพลภาพนะครับได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้บ้างดีกว่านะครับได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับรายเดือน ทั้ง3กรณีทั้ง3ทางเลือกนะครับได้500ถึง 1,000 บาท ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นระยะเวลานะครับในทางเลือกที่1และทางเลือกที่2ได้รับเป็นระยะเวลา15ปี แต่ทางเลือกที่3นะครับเรียกว่าได้รับเต็มแม็กเลยคือตลอดชีวิต ในกรณีเสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพได้รับค่าทำศพนะครับ ในทางเลือกที่1และทางเลือกที่2ได้รับ 25,000 บาททางเลือกที่3สุดยอดเลย 50,000 บาทนะครับ2เท่าของ2กรณีเห็นความแตกต่างไหมครับ นะความแตกต่างของแต่ละทางเลือกนะ จะเห็นว่าที่เราไปพูดคร่าวๆในสไลด์แรกๆเนี่ยนะครับเราดูแค่สิทธิ์ใช่ไหมอันไหนได้สิทธิ์มากกว่าน้อยกว่า ทางนี้เราเจาะแล้วว่าแต่ละสิทธิ์เนี่ยมันได้รับความแตกต่างกันนะ ได้รับ เงินทดแทนการขาดรายได้เนี่ยหรือเงินทดแทนทุพพลภาพแตกต่างกันมาดูการกรณีเสียชีวิตได้รับเงินค่าทำศพบ้างผู้จัดการศพได้รับค่าทำศพนะครับ ทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ได้รับ 25,000 บาททางเลือกที่3ได้รับ 50,000 บาทจ่ายเงินสมทบครบ60เดือนก่อนเสียชีวิตนะครับได้รับเงินเพิ่มนะ ทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ได้ 8,000 บาททางเลือกที่3จะไม่ได้คุ้มครองนะเพราะว่า คุณได้รับไปแล้วไงเนี่ย 50,000 บาทมันเยอะแล้ว ในกรณีชราภาพได้รับเงินก้อนนะครับเป็นบำเหน็จนะพร้อมดอกผลอันได้แก่ สะสมเงินบำนาญชราภาพเงินออมจากเงินสมทบเดือนละ นะครับ ได้รับเงินเมื่อครบอายุ60ปีและสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ นะอย่างทางเลือกที่1ไม่คุ้มครองทางเลือกที่2 50 บาทนะครับทางเลือกที่3 150 บาทนะครับได้รับเดือนละ150 บาท จ่ายเงินสมทบครบ180เดือนรับเงินเพิ่มนะครับ ทางเลือกที่1ไม่คุ้มครองทางเลือกที่2ไม่คุ้มครองทางเลือกที่3รับเพิ่ม 10,000 บาทเลยนะครับเยอะไม่ใช่เล่นนะครับผู้ประกันตนจ่ายเงินออมเพิ่มได้ไม่เกินเดือนละนะครับ ทางเลือกที่1ไม่คุ้มครองทางเลือกที่2ออมเพิ่มได้ 1,000 บาททางเลือกที่3ออมเพิ่มได้ 1,000 บาทเช่นเดียวกัน มาดูกรณีที่5นะครับ กรณีสงเคราะห์บุตรได้รับเงินรายเดือนนะครับทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ไม่ได้รับความคุ้มครอง แต่ทางเลือกที่3ได้รับคนละ200บาทนะคราวละไม่เกิน2คนนะซึ่งจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรแรกเกิดจนถึง6ปีบริบูรณ์เลยนะครับจ่ายเงิน สมทบ24ใน36เดือนนะดูเงื่อนไขด้วย จะเห็นว่า ใน3ทางเลือกนี้นะครับในรายละเอียดต่างๆมันก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับที่อยู่ในนี้แล้วซึ่งแน่นอนล่ะผมสรุปเลยว่าทางเลือกที่3จ่าย300บาทคุ้มครองเยอะกว่า นะให้มองอย่างนี้คุ้มครองเยอะกว่าแล้วก็ น่าจะคุ้มอ่ะนะครับเดือนละ300เอง นะเพราะฉะนั้นประกันสังคมเนี่ย มาตรา40เนี่ยมันเหมาะมากกับ ทั้ง ชาวนานะครับเนี่ย วินมอไซค์แม่ค้าพ่อค้าฟรีแลนซ์นะครับต่างๆที่ต้องการสิทธิ์ ในสิทธิประโยชน์ในส่วนต่างๆที่คุ้มครองนะ เพราะสรุปสุดท้ายเนี่ย ทางประกันสังคมเนี่ยนะครับ ออกมาตราต่างๆออกมาก็เพื่อคุ้มครองนะครับเราเนี่ยแหละนะครับผู้ที่ทำงาน ผู้ที่หาเลี้ยงตัวเองนะครับ ในด้านต่างๆให้ได้มากที่สุดนั่นเอง นะซึ่ง มาตรา 40 ก็ตอบโจทย์นะครับ เชื่อเถอะว่ามีประกันสังคมไว้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้สมัครง่ายๆแล้วนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ นะครับไวๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ สิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะครับกรณีเจ็บป่วยนอนพักได้รับเงินทดแทนสูงสุด ถึง90วันเลยทีเดียว